พี่ดาวครับ ไปเล่นกับพี่ดาวจะเข้าก่อน
มานี่มา พอ
โว้ย
ไปเถอะ นี่
จังไดจัง
นี่
ไปอาดหลาดเลยพี่น้องเลย มิ่งไปละเด้อนั่น
รับได้แล้วนี่มาเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ พบกันที่เก่าที่เดิม หางดีมิ่งมงคลแฟมิลี่ค่ะ มิ่งมามอบความสุขเช่นเดิมครับ
บอกตัวก่อน
มิ่งครับ
ไปบ้านเราแป๊บนึง
มึงเด้อสิน้ำเจ้าไปบ่นั่น ไปแล้วไปแล้วเด้ออ้วนเด้อไปแล้ว
ไปบ้านดาวไปมึงหรือมา ไปไปไป
อยากไปหาพี่ดาวครับ ไปเล่นกับพี่ดาวจะเข้าก่อน
นี่มา พอ
โอ้ย
ไปเถอะ นี่
จังไดจัง
นี่
ไปอาดหลาดเลยพี่น้องเลย มิ่งไปละเด้อนั่น
รับได้แล้วนี่มาเยอะมากเลย
จังใดจัง โอ้ย เออเออ ว่ายายาจังใดจังเร็วเถอะ <laughs> สิมาหาพี่ดาวไปไปเขาคอกน้ำพี่ดาวแล้วไปสั่นไป
กลับบ้าน
ไป ไปบ่ บ่ไปคือเก่า ปนครับปนครับ
ลงเลย
เห็น
สามหุ่นอยู่ถุงนึง
เห็นพี่หลงยืนอันนอนอยู่ข้างหน้า
ผมมีหาหุ่นเนี่ยหกหุ่นสี่หุ่น หนูเจ้ามีอ่ะสี่หุ่นน่ะซ้ำนี่แหละนี่ เขาบอกว่ามันมีหาหุ่นเขาบอกเขาบอกเจ้าอะไรมันเจ้าเขาเออ
บ้านพี่ดาวก็เหมือนบ้านมิ่งครับ
ผมมีคือยังสุดตัวยาวไหมแต่ว่าป้องป้องชันมี ป้องชันมีหกหุ่น ไม่หาหุ่นหุ่นมีอยู่
มาเล่นไส้
นั่นนั่นตัว มันซ้ำกันบ่นั่น ถ้ามันเก้าบ่
ซ้ำมันเก่า
มันเก้าที่นี่แหละ
อัน โตนั่นกับบ่ท่านใดดอกมันเบิด
ไปไปแสนไปดอกอยู่ของไปอยู่
ตัวด้วย
สามหมุนนี่ของไผ่วะ
มิ่งมาเล่นทรายมวนเสยพุ่น
ของอาเจม เริ่มเป็นบอ
เอาอยากขึ้นต่อโชว์คือลูกพี่เราบัดที่นี่ เออ
กันเหมือน
เออ ผ่ายังนอบัดนี้นอ ผ่ายังครับ
สี่หนเหรอ
เอาเอา
สี่หนเหรอ
มีปัญหากับผ่าละเก็บเก็บขึ้นก่อน
นั่นน่ะสามหมุนตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอามาเล่นมาเล่น
เสบียงหลายครับ
นี่มีแต่สี่หน
เออตัวสามถุงนี่ที่
บ้านพี่ดาวเสบียงเยอะ
แต่ว่าอันว่าของเอาเสียมเพิ่นเอาจากหนมันคือบ่ได้
นี่ละที่นี่ละ
โอ้ตอนนี้มีปัญหากับ ผ่าบ้านพี่ดาวครับ
แต่ว่าคอ คอสันนะมันจะมีอยู่ห้าหุนขึ้นถึงหกหุน
เด้อ
คอสันนะ
มามามาเขาไปหาพี่ดาวเร็วๆ
พยายามมันเขา พอเก็นมาเลยคือว่าอะไร
พี่ดาวครับ น้องมิ่งมาเล่นน้ำครับ
มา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  มาพี่ดาวมาเลยมา เร็วมามามานี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยครับผม ไอ้ตัวไหนของลาตัวไหนสีลามลา
อย่าไม่อยากยังนักเขาอีกคน เอาเอาไปเล่น
สิบสามของทางสิบสาม
หลายไปไหนนั่น
กับเป็นอร่อย
ว่าน่าจะเอาโซ่อีก
เม็ดละร้อย
ไม่อร่อยของเพิ่น
กับพันสาม
เจ้าจะกิบได้เท่ามันหลุดไหมเขาจะกิบมัน จะกิบในเรื่องโทรศัพท์ก็ต้องใส่ไว้กันสั่นนั่นโทรศัพท์เป็นเลย
แต่ว่าสีขาวนะแต่ว่าสีขาวมันจะเป็นสองพัน
ไปกิน
ตอนนี้ โอ้ยพุ่น มีปัญหากับ
โอ้
โอ้ยอย่าไปกอดข้อกันนะ
โอ้หลอกพ่อเลยนะโอ้
โอ้ยยังจะไม่ก้าวต้องยังไม่ก้าวผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยนี่
ถอยถอยปะปะปะ
มามา
เอาพลิกดีหรอกเอาจะแก้หนึ่งก็
มาข้อมันเสียวเลย
ต้องร้อยรถอยู่ที่นี่ได้
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
ดาวจิ้งเหลืองเด้อประท่านใดพ่อคิด
บอช่องไงเลย
เอาดาวจิ้งเหลืองท่านใดพ่อคิด
บอกว่าช่องไงว่าช่อง
โอ้กับเปลี่ยนอีกแล้วโอ้
สิบสามครับสิบสาม
ได้หยังกันครับ
สิบห้า
ลาเบิ้งน้ำได้ครับอุ้ยอุ้ย
อันนี้สิบเมตร
โอ้
รู้สมัยใครรู้
พ่อพี่แก้ว
เอาตัวเอา
สมัย
ตาตัวนี้
ตัวเอา จะตัวเส้นไหนบอกมา
พ่อพี่นบครับ
แมนเพิ่นแบบเราเรารัก
อ่า
อืม
เอาละ
ลูกสาวเพิ่นนะ
ได้กินได้กินถือกิน
จะตัวเส้นไหน เอาตัวเส้นนี้บอกพี่ ใจมัน ใจมัน เราจะเอาตัวเส้นไหน เส้นไหนเส้นไหนบอกพ่อมึง
เอาต้นนั่นเลยครับ
ไปตัวไหน
ต้นนี้ก็เอาครับ
ไม่อยากได้ดอกตอนนี้อยากเล่นเล่นก่อน
ใจบอกพ่อมึง ใช่ ใส่อีก
เพิ่นรู้เลย
เห็นหลง
เห็นสูใหญ่เด้
มามา
ไปเลย
ไปเร็ว
ไปหยังคนหนึ่งสิทายอยู่ห่ะ
ไปใส่นะไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยแล่นน้ำมาท่านดอกพี่น้องเอ้ยแล่นน้ำมาท่านเมียง กลับบ้านอาดลาดโอ้ยนอ คักแต่ดอกเจ้านี่ เฮ้ย อิหยังดอกเว้ย นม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 
อะไรนะน้องเมย์
ให้ลาเติม พลังงานก่อนครับ ท่าแลนเจ้านี่เนาะ ซ้ำกันเอาโลด
นั่งลงดิหลอกดิหลอกดินั่งลงหลอกดินั่งลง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  นั่งให้นั่ง นั่งลง นอน นอนด้วยนอนนอนนอน นอน นอนลง นอนลง นอน นอนก่อนนอน นอน
แม่เย็นกันแล่นนำบ่ทันดอกเทิงถือกล้องย้าน
นอน นอน
ย้านแล่นล้ม
นอน นอนลง นอน นอนลงนั่ง
เออพ่อก็นั่งลงก่อนวะเขาก็จะนั่งตามเนาะ
นั่งลง ไป นั่งนั่งลง
เอา
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
สับสนคำสั่งแล้วบัดนี้
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่ง
เออ
นอน เออ
เออลูกจ่อย
นอน นอน นอนดูดิ นอนลง นอนลง มานอนเดี๋ยวแต่
ไปแล้วคุณ
มาเลยมาเลย มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้แล้ว
โอ้ ถือกูเลย
อู้ปาด
ถือกูเลยว่ะ
ถึงเลยบ่ ถึงเลยนะ
ถือเลย
อู้เย็น ลากมือนี่
พระเอกใหญ่
นอนลงเลย
เต้าบุญคล้องฟาดอีหยังมาบางหัน
นี่
นอนดินอนลง
ถือหลังเลยเบะเลย
ถึกหลังแม่สีเลยเมื่อกี้นี่ดังตุบบัดหนึ่ง
นอนลง ก้อนหินก้อนหินนี่เดี๋ยวจะเป๊ะ
ก้อนดินนี่แต่ก้อนซ้ำนี่ละนี่คุณฟาด
พุ่นเด็ดเต็มทั้งหลังคาอยู่
นอนลง นอนลง
มีแต่ผลงานเพิ่นทั้งนั้นตน
นอนลงกัน
ไปแล้วน้ำมันใกล้สิเบิดครับ
บอกยางยาวเลยสิ
เติมน้ำมันก่อน
โอ้ เดือนได้โซยาวแต่เดือน
สิบสิบเมตรสิบสามเมตร
สิบเมตรสิบสามของสามหุ่น
สิบ
สิบสามของเลิฟ
บ่ เบิ่งเด้อพุ่น กลัวเพิ่นสิกินได้เพิ่นลีลาลีลาเด้ มุดไปข้างนั้นมุดไปข้างนี้
ดูว่าเช็คดูว่าเต้านี้กินยังใครจะใครดูอย่างนี้นะ
อืม
เต้าฝั่งนี้กินแล้วเห็นไหมเมื่อกี้
นั่น
มุนมาฝั่งนี้เต้าฝั่งนี้กินแล้ว
อ๋อข้างนี้กินแล้วมันเบิดแล้ว
ใช่กินกินเมื่อกี้ไง
ผลิตบ่ทัน
ก็จะไปฝั่งนู้นใช่
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
เขาจะรู้เองของเขาอ่ะลูกช้างอ่ะ
ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆ
มาดิมาเข้ามาเลยนี่ มาถ่ายเลย
นั่น โอ้ยแม่เย็นอยากเห็นนาลาดูดนม
มาดูดูใกล้ดิเอา เอา เฮ้ย
เอาให้เอาให้คุณแม่กินหน่อย เออ อุ้ยแอบเบิ่งผู้บ่าวกินนม แอบเบิ่งผู้บ่าวกินนม
ถอยไป ถอย ถอยไปพุ่น
ผู้บ่าวกินนมผู้บ่าวกินนมนมนม
ถอยมัน เฮ้ย มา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 
เออ โอ้ย
เออ
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น ปิกาจูเพิ่นก็ออกคือกันพุ่น ฟินครับแน่แน่ โอ้ยมากวนคนนะ กำลังจิกินนมแซ่บๆนี่ มามา
นี่มา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มามามา มา
นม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 ล่อนมล่อ
นี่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 
นมพุ่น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 เพิ่นโอ้ยกับฟัดกับเฟียด อืม อืม เครียดเด้นี่ ออกอาการคักแท้
อืม
นั่น เครียดให้ไผ เครียดให้ไผเว้ามาดู หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อะไรก่อนมามามา
คลิปนี้ลากันด้วยภาพคู่แม่ลูกน่ารักน่ารักค่ะ พร้อมกับคำว่าสวัสดีค่ะ